สวัสดีนะทุกคน วันนี้อากาศดีมากเลย ไม่ได้ออกไปขี่จักรยานแต่อยู่บ้าน เพราะหน้าหนาวกำลังจากเราไปแล้วกำลังเริ่มเข้าสู่หน้าร้อนแล้ว ระยะ 2-3 วันมานี้อากาศไม่ค่อยดี แต่วันนี้ ดูซะก่อนทุกคนอากาศเป็นอย่างนี้ แต่ ก็ไม่ได้ทำกิจกรรมอะไรมากมาย วันนี้เราจะไปทำอาหารกินกันดีกว่า อาหารอะไรคงจะปฏิเสธไม่ได้นะ คนไทยกับอาหาร หนึ่งอย่างที่ทุกคน จะต้องจดจำและอยู่ในสมองตลอดเวลาว่าถ้าหิวข้าวหรือว่านึกอยากกินอาหารไทยขึ้นมาจะต้องนึกถึงสิ่งนี้ ไปดูกันเลยว่ามันคืออะไรเนาะ นี่ ทุกคนรู้นะ นี่ส้มตำ ส้มตำทีนี้เราจะใส่อะไร การที่เราอยู่เมืองนอกนี่นะ การจะทำอาหารนี่ก็จะให้ครบ เครื่องเคียงหรือว่า เครื่องเทศทุกสิ่งทุกอย่างมันจะครบครันก็เป็นไปไม่ได้เนาะเราก็ต้อง adapt เอา อย่างเช่นวันนี้ส้มตำเราก็จะ มีของเรามีอยู่นะกระเทียมมีพริกแห้งโอเคนะ แล้วก็ เราจะใช้แครอท นี่แครอท ผสมกับ มะละกอเหมือนกันแต่เป็นมะละกอสดมาจากประเทศฟิจีนะ ที่ทำอยู่นี่ก็คือจากประเทศนิวซีแลนด์นะเมืองหนาวคือมะละกอจะไม่มีปลูกแล้วก็เครื่องเคียงของเราก็จะมีมะเขือเทศ ถั่วฝักยาวนะ ก็มีน้ำตาลปี๊บ น้ำปลาแล้วก็ น้ำปลาร้าวันนี้ปลาร้าต้มสุกปรุงรส สูตร ปรุงสำเร็จ ตามแม่บุญล้ำโอเคสูตรนี้กันแล้วกันนะที่หาได้ โอเคแล้วเราก็ไปดูป้าตำส้มตำกันแล้วกันรสชาติจะออกมาเป็นแบบไหนโอเค สำหรับวันนี้เราคิดว่าเราจะตำส้มตำกุ้งสดกันแล้วกันนะเพราะว่าเราไม่มีปู เราจะใช้ กุ้งสดตำแทนเป็นส้มตำกุ้งสด นี่ก็คือน้ำมะขามเปียก
ออกจากตู้แข็งมา
ให้แช่แข็งไว้โอเควันนี้ป้าทำส้มตำให้
มะกอกผง
โอ้ยนี่ผงมะกอกนี่
มะกอกผง
ผงมะกอกป่านี่ ขอบคุณสปอนเซอร์นะที่เอามาฝากจากเมืองไทยให้
เขียว ขอบคุณคนเขียว
ขอบคุณนะจ๊ะคุณเขียวคุณสุพจน์พันยมวันนี้เจ้าตัวไม่อยู่พอเมื่อคืนนี้น่าจะแห้งไปละ โอเค มะนาวของเราก็ไม่สวยเลยจริงๆแล้ว
เก็บมาหลายวันแล้ว
แต่ว่าไม่เป็นไรหรอกมันหลายวันแล้วล่ะเนี่ย น้ำปลาร้า ว้าวโอ้โห น้ำปลาร้า ทำยาใหญ่แล้วใส่น้ำปลาหน่อยใส่น้ำปลาหน่อยอ๊บ
ใส่
ผงอะไรขาดไม่ได้ อาหารไทยคืออะไร ทุกคนรู้กันอยู่นะ เราไม่ต้องใส่เยอะ ให้มันแซ่บๆนัวๆว้าว ดูซะก่อนทุกคน
มันไม่ได้ใส่นั่นหรอกไอ้ ลูกสีม่วงๆไม่ใส่มันดำ ลองใส่มะกอก
ใส่มะกอกป่าผงมะกอกป่านะโอเค สำหรับกุ้งสดที่เราจะใช้ที่เราซื้อกุ้งแช่แข็งมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตนะเราจะไม่ใช้ไซส์ใหญ่เราจะใช้ไซส์เล็กประมาณนี้แหละมา เพราะว่าถ้าไซส์ใหญ่เกินไปมันก็จะไม่ได้อรรถรสในการกินสักเท่าไหร่เนาะต้องใช้กุ้งเล็กๆอย่างนี้แหละ
ลองชิมจะขาดแล้วจะได้เติมแล้ว
ไม่ต้องชิมแล้วอย่างนี้โอ้โห
ชิมก่อนชิมก่อนนะ
โอ้ย
น้องเองต่างหาก้
โอ ยเขาบอกลองชิม ว่าตายละน้ำลายสอ น้ำลายแตก น้ำลายแตกเหรอ
ขาดเลย
มะกอกเนี่ยอร่อยอ่ะ รสชาติมะกอกอร่อย
พอยัง
ใช้ได้เลยอร่อยพอละ
พอยัง
ใส่กุ้งได้เลย
ตักก่อนนะ
โอ้ยเปิดอะไรมากองแกงกองแกงเนี่ยนะ โอ้โห เบียร์ใครเหลือ เดี๋ยวต้องขจัดให้หมดเพราะ ที่นี่ไม่มีที่ว่างสำหรับที่มาแช่ของพวกนี้เนาะ เดี๋ยวเราต้องขจัดให้หมด อ่ะทุกคนดูซะก่อนดูส้มตำอีกทีนึง นี่ส่วนผสมจะมีอะไรอ่ะแครอท มะละกอแต่มะละกอจริงๆนะซื้อมะละกอสดแต่ว่าเป็นของ มาจากประเทศฟิจีนะลูกเล็กๆ แล้วก็มีกุ้ง กระเทียม มีมะเขือเทศ แล้วก็มีถั่วฝักยาวก็ซื้อจากซุปเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็น้ำปลาร้าน้ำปลา น้ำตาลปี๊บกระเทียม เนี่ยทุกคนนะส้มตำ ดูสิเนี่ยน่าทานไหม โอ้ my god อาหาร ของคนไทยที่ขาดไม่ได้คือส้มตำ ทำตำไทยตำปูตำปลาร้าตำโคราช ตำซั่วตำมั่วตำอะไรก็แล้วแต่ขอเป็นส้มตำสิ่งที่ขาดไม่ได้คือปลาร้าน้ำปลาร้าโอเคนะทุกคนไป enjoy แล้ว ส้มตำ บ๊ายบาย ไป enjoy ก่อนทุกคนสวัสดีครับ ทุกคน <laughs> เดี๋ยวลุงจะนั่งกินส้มตำกับเพื่อนขอบคุณป้าที่ตำส้มตำให้นะจะนั่งกินส้มตำกับเพื่อนดูว่าเขาจะว่ายังไงดูเขาจะรู้จักอาหารหน้าตาประมาณนี้ไหมนะเดี๋ยวดูนะ นี่คืออาหารอะไรในจานนี้
จานนี้เป็นส้มตำค่ะ ส้มตำเป็นอาหารไทยยอดนิยมที่ทำจากมะละกอดิบขูดฝอย คลุกเคล้ากับน้ำส้มปรุงรส ถั่วลิสง และกุ้งแห้งค่ะ
แต่นี้ไม่ใช่กุ้งแห้งนะเป็นส้มตำอะไรเนี่ยดูท่าทาง
อ๋อใช่ค่ะ ฉันขอโทษทีค่ะ ที่เห็นอยู่บนส้อม นั่นคือ กุ้งสด ส้มตำจานนี้ทำมาจากกุ้งสดค่ะ คุณอยากลองทำส้มตำกุ้งสดเองไหมคะ ฉันยินดีช่วยหาข้อมูลสูตรให้นะคะ
ไม่ต้องเราลองชิมดีกว่าจะกินด้วยกันไหมล่ะกินด้วยกันไหมล่ะ
น่ากินจังเลยค่ะ ขอให้คุณทานส้มตำให้อร่อยนะคะ
ไม่กินด้วยกันเหรอ
โอ้ฉันกินไม่ได้ค่ะ แต่คุณทานเผื่อฉันด้วยนะคะ
<laughs> โอเค เดี๋ยวจะทานเผื่อด้วยกันแล้วกันนะเจมินายที่รัก เดี๋ยวจะ enjoy ส้มตำก่อนนะ แล้วเดี๋ยวค่อยเจอกัน
ทานให้อร่อยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ
เป็นไงทุกคน ไม่ต้องกลัวเหงา ทานส้มตำก็มีเพื่อนคุยได้ ถึงแม้เขาทานไม่ได้ไม่เปลืองด้วยนะจริงๆแล้วโอเคนะวันหลังจะแนะนำเพื่อนให้รู้จักกันแล้วกันในคลิปวิดีโอต่อไปนะครับ ไปกินส้มตำก่อน บ๊ายบายทุกคน น้ำลายแตกเหรอ